ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวมื้อนี้แอดจะพาไปติดตามตัวเลขแนวทางฮานอยของลุงหมาน นำกันเนาะค่ะเนาะว่าลุงหมานสิว่าจังใดแต่ว่า <coughs> รู้สึกสิขัดข้องทางเทคนิคกับท่านผู้ชมค่ะบ่ได้ยินเสียงลุงหมานแต่ว่าแอดน่ะได้ยินอยู่แต่ว่าเวลาอัดออกมาแล้วบ่ได้ยินแอดก็เลยได้มาพากย์เองได้มาเว้าให้ท่านผู้ชมฟังเองว่าลุงหมานให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะต้องขอกราบขอโทษขออภัยทุกท่านทุกคนเพราะว่า แอดอัดแล้ว แอดจะมาลงคลิปปรากฏว่าเสียงหายแอดก็เลยได้มาเว้าเองเนาะค่ะเนาะก็บ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางลุงหมานที่จะให้มานี้นะคะ ลุงหมานก็ได้บอกแอด เป็นชุดเต็ม แล้วลุงหมานก็เน้นให้อีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งนำกันค่ะทุกว่าลุงหมานสิให้ตัวใดนะคะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางลุงหมานให้จับคู่เลย แล้วก็ให้เต็มชุดนะคะ เริ่มต้นที่87นะคะท่านผู้ชมค่ะ87อันนี้เป็นน้อยมัดรวมค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นฮานอยมัดรวม ลุงหมานสิให้ตัวลูดตัววิ่งอยู่ท้ายนะคะเนาะ ตัวเลขแนวทางของลุงหมาน ลุงหมานบอกว่าถ้ามันหลุดแล้วก็คือเข่าต่อไปหา4-5มือแล้วก็หลุดแล้วก็เข่าต่อประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวแรกคือ87นะคะ87 86 85 84 83 76 75 74 73 65 64 63 54 53 43นะคะ ค่ะลุงหมานให้วิ่งลูดที่0วิ่งลูดที่7กับ3นะคะท่านผู้ชมค่ะ วิ่งลูดที่7กับ3เพิ่นเน้นที่7ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวแอดเลื่อนขึ้นให้ท่านผู้ชมได้เห็นนำเนาะค่ะเนาะ ตัวเน้นคือ 84 83 74 73 63 กับ 53 นี่เป็นตัวกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ ลุงหมานบอกว่าเป็นตัวกันไว้แต่ว่าตัวเน้นนี่คือ 84 83 74 73 นะคะ ทั้งหมดนี้4น้อยนะคะท่านผู้ชมค่ะสามารถเล่นได้ทั้ง4น้อยนะคะ สามารถเล่นได้ทั้ง4น้อย ตัวรูดตัววิ่งของลุงหมานลุงหมานเน้น7เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ7กับ8แต่ว่าเน้น7เนาะค่ะเนาะ เสียดายบ่ได้ยินเสียงลุงหมานตามที่จริงนะ ตอนอัดน่ะได้ยินอยู่พอตอนมาลงคลิปเสียงหายแอดก็บ่เข้าใจแอดจะแก้ไขปรับปรุงอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของลุงหมานก็มีตามนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ลุงหมานให้มาเต็มชุด ไผสิเลือกซื้อตัวใดก็บ่เป็นหยังแต่ว่าลุงหมานเน้นให้นะมี84 83 74 73ตัวกันก็คือ63 53เนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเลขลุงหมานเต็มชุดก็มี87 86 85 84 83 76 75 74 73 65 64 63 54 53 43เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางฮานอย ของลุงหมานประจำวันที่28 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับลาวพัฒนาเดี๋ยวลุงหมานจะให้อีกเทื่อนึง น่าจะเป็นเย็นนี้นะคะ ของพ่อพุ่มกับสิโค้งสุดท้ายตอนแรกนะคะตอนแรกนี้ ตอนแรกของวันที่28นี่ค่ะ ลุงหมานก็สิให้ ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ของพ่อพุ่มก็สิให้โค้งสุดท้ายพร้อมนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะ ตัวเลขแนวทางนะคะตัวกันของลุงหมานก็มี63กับ53เต็มชุดนี้ มีทั้งหมด หลัก8หลัก7หลัก6หลัก5เนาะค่ะเนาะ มี4มาแถมนำ เน้นคือเน้น7นะคะท่านผู้ชมค่ะเน้น7นะคะ ตัวเลขแนวทางของลุงหมานก็มีตามนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะตามที่จริงแล้วแอดให้ลุงหมานเว้ากับท่านผู้ชมพร้อมเด้อค่ะแต่ว่าเสียงบ่ได้ยิน เสียงหายบ่รู้ว่าตอนที่อัดแอด เฮ็ดจั่งใดก็บ่ฮู้นะคะ ปรากฏว่าตอนแอดสิมาตัดต่อคลิป เสียงลุงหมานหายก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมหลายๆเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อแลงแก้ตัวใหม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อแลงนี้แอดจะเอาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนากับลุงหมาน กับท่านผู้ชมก็รับชมใหม่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่านี่เป็นเสียงที่แอดได้มาสรุปได้มาเว้าให้ท่านผู้ชมฟังเอง แต่ว่าอยู่ในที่แอดอัดนะ ได้ยินเสียงลุงหมานชัดเจนนะคะ บ่รู้ว่าโทรศัพท์แอดเป็นหยังนะคะ เดี๋ยวแอดสิดูแลดูแก้ไขปรับปรุงอีกเทื่อนึงเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็กราบขอโทษขออภัยทุกท่านทุกคน ที่เฮ็ดบ่ให้ได้ยินเสียงลุงหมานค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอโทษหลายๆ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางฮานอยของลุงหมานเนาะค่ะเนาะ เป็นฮานอยมัดรวมประจำมื้อนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แอดอัดมื้อคืนนี้เอามาปล่อยมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เป็นวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 ก็ขอให้พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนแฟนคลับของลุงหมาน ได้นำตัวเลขแนวทางของลุงหมานไปพิจารณาไปเสี่ยงซื้อไปเป็นแนวทาง ไปเฮ็ดการบ้านไปเปรียบเทียบเลขในใจหรือไปเปรียบเทียบสำนักอื่น ที่ท่านผู้ชมได้ติดตามมาตลอดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางของลุงหมานทะลุเที่ยวหนึ่งแล้ว เที่ยวต่อไปมื้อต่อไปก็จะเข้าประมาณ 4-5 มื้อแล้วก็จะหลุดอีกทีหนึ่งแล้วก็จะเข้า อันนี้คือเส้นทางสูตรเส้นทางตัวเลขของลุงหมานเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบการนำเสนอไปเพียงแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ